นั้นสักประมาณ อาทิตย์หนึ่งก็บอกฝรั่งคนนั้นบอกว่าเนี่ย แม่เข้าโรงพยาบาลขอกลับบ้านก่อนนะแล้วก็แวบมาหาฝรั่งคนนี้อะไรเงี้ย เยอะมากคนที่เป็นแบบเนี้ยเยอะ เขาดูมีความสุขนะ เออเขาดูมีความสุขนะที่ มีคนส่งเงินให้เขาทุกเดือนทุกเดือนเดี๋ยวคนนั้นส่งให้เดี๋ยวคนนี้ส่งให้เออได้กอบกอบเกยเงินกอบโกยทองอะไรเงี้ย ดูมีความสุขนะแต่ว่า บั้นปลายชีวิตอ่ะ คุณจะรู้ว่าบั้นปลายชีวิตเมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่มีใครอยู่เคียงข้างคุณแล้วเพราะว่าอะไรคุณไปหลอกเขาไว้ไง <laughs> เออความลับมันไม่มีในโลกไง คุณไปหลอกเขาไว้เยอะไงกงกรรมกงเกวียนไง กรรมมันก็ย้อนตกลงมาที่คุณ แต่ถ้าคุณเก่งคุณเก่งคุณสับรางเก่งเออโอเคไม่ได้มีปัญหาถ้าคุณเก่งอ่ะคุณสับรางเก่งก็ไม่ได้มีปัญหา แต่ว่าถ้าวันดีคืนดีไอ้พวกที่คุณคบซ้อนซ้อนมา เขารู้ทันคุณหมดแล้วเออ เขารู้ทันคุณหมดแล้วเขาก็งดส่งเงินให้คุณอ่าแล้วแล้วเนี้ยฝรั่งอ่ะ มันเล่าปากต่อปากว่าเอออีเนี่ยมันเคยหลอกกู เออมันเล่าปากต่อปาก แล้วทีนี้ฝรั่งก็รู้กันทางพัทยาว่าอีเนี่ย <laughs> อีเนี่ยมันร้ายแล้วต่อไปคุณก็จะหาคนคบยากละจ้าทีเนี้ยอืม ฝรั่งเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ได้โง่นะใช่ไหม อย่าคิดว่าฝรั่งจะโง่ทุกคนนะจ๊ะคนฉลาดฉลาดเขาก็มีแล้ว ฝรั่งคนไหนที่เคยโดน ผู้หญิงหลอกอ่า ผู้หญิงหลอกในละแวกเดียวกันสมมติอยู่พัทยา ฝรั่งมันก็จะเอาไปเล่าต่อๆกันไปสมมติฝรั่งนอร์เวย์โดนหลอกเงี้ย มันก็จะไปเล่าให้คนนอร์เวย์ด้วยกัน เออมันจะ มันจะเอาไปเล่าให้คนนอร์เวย์ด้วยกันฟังว่าเอออีผู้หญิงคนเนี้ยมันเคยหลอกเอาเงินกู แล้วมันไม่ได้หลอกกูคนเดียวด้วยมันหลอกคนอื่นด้วยอย่างเงี้ยมันจะเอาไปเล่าให้กันฟังแล้วทีเนี้ย เธอก็หากินลำบากแล้วนะจ๊ะ เออเธอจะหากินลำบาก แล้วก็ คนที่ไปพัทยาเนี่ย ก็ไม่ได้หมายถึงว่า ฝรั่งจะมาคบคุณนะ คือบางคนอยู่ฝรั่งอยู่พัทยาเป็นสิบปีอะ ยังไม่มีฝรั่งเลยเออเพราะว่า มันพูดพูดยากเนาะเพราะว่าบางคนเนี่ย ไปอยู่ ไปอยู่แป๊บเดียวก็มีฝรั่งมาจีบอะไรเงี้ยเออมีฝรั่งมาเลี้ยงอะไรเงี้ย บางคนไปอยู่เป็นสิบปีก็ยังยัง มีแต่คนมาจีบแต่ไม่มีคนรับเลี้ยงไม่มีคนจริงใจเหมือนเหมือนเหมือนข่อยนี่แหละเหมือนเจ้าของช่องเลย ไปอยู่ก็หลายปีเหมือนกันน่าจะประมาณ สามปีมั้งสามปีสี่ปีอยู่พัทยานะ ระหว่างที่อยู่พัทยาเนี่ยก็อยู่ทำงานนั่นแหละไม่ได้ว่าอยู่เฉยๆหรอกเพราะว่ามันต้องกินต้องใช้ต้องจ่ายค่าห้องค่าอะไรใช่ไหมไม่ได้มีไม่ได้มีคนมาส่งเงินให้เออ ไม่ได้มีคนมาส่งเงินให้เพราะ จะเรียกว่าไงดี เราหลอกคนเราไม่อยากหลอกไง ถามว่าจะมีคนส่งเงินให้เราไหมมีมีคนแก่มีวัยกลางคนอะไรเงี้ยมาจีบเราแล้วเขาอยากเลี้ยงดูเราเขาอยากส่งเงินให้เราแต่เราเป็นคนที่ไม่เอา ถ้าเราไม่ได้รู้สึกมีใจให้เขาอ่ะไม่ได้รู้สึกชอบอ่ะ เราจะไม่เอาเงินเขาเด็ดขาด โอเคอาจจะพาไปกินข้าวไปซื้อของขวัญให้อะไรเงี้ยโอเคแต่ถ้าจะ มาหลอกให้เขาส่งเงินให้ทุกเดือนทุกเดือนอย่างเงี้ยเราไม่เอาเราไม่เอาเด็ดขาดเพราะอะไร เพราะว่าเรา เราเราเคยโดนหักอกไงเรารู้ไงว่ามันเจ็บปวดขนาดไหนเราจะไม่ ทำแบบนี้กับคนอื่นเด็ดขาดเออ เรากลัวกรรม บาปกรรมมันมีจริงนะจะบอกให้เราเคยทำกรรมอะไรกับใครไว้อะบาปกรรมมันมีจริง ก็เลยจะ ไม่ทำกรรมทำเวรเออถ้าเราไม่ได้รักเขาเราก็จะไม่หลอกให้เขาส่งเงินบางคนก็ด่าว่าเราอะโง่เออ โง่จริงเป็นสาวเป็นแซ่แท้ๆฝรั่งฝรั่งมาขอเลี้ยงดูมาขอส่งเสียก็ไม่เอาอะไรเงี้ย โง่จริงๆเออไม่รักมันก็ไม่เป็นไรก็หลอกให้มันส่งเงินสิอะไรเงี้ย บางคนเขาจะแนะนำเราแบบนี้นะ แต่เราบอกคำเดียวเลยว่า อ่าถ้าพี่อยากได้พี่ก็ไปเอาเองเออไปหลอกให้เขาส่งเงินพี่อยากรวยพี่ก็หลอกให้เขาส่งเงินเอาแต่หนูไม่เอาถ้าหนูไม่ได้มีมีใจกับเขาหนูไม่หลอกเงินเขาหรอกพี่ เขาก็ว่าแล้วว่าเออโง่ว่ะอะไรเงี้ย ความรักมันกินไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าสักหน่อยว่าความรักมันกินไม่ได้เออความรักมันกินไม่ได้หรอกแต่ข้าวมันกินได้แต่ คนเรามันคิดต่างไงมันคิดต่าง ถ้าเราไม่มีใจให้เขาเราก็ไม่อยากจะไปหลอกเอาเงินเขา มันบาปมันกรรมเราไม่อยากเป็นคนแบบนี้ไงอันนี้แหละคือความคิดเห็นของเรานะ ไม่อยากหลอกใคร เออ ไม่อยากหลอกใครถ้าเราไม่ได้มีใจให้เขาไม่อยากหลอก แต่บางคนเขาก็เขาก็หลอกได้เขาก็ทำได้ทำเพื่อเงินแหละเออบางคนเขาก็ทำได้ ก็แล้วแต่ เออชีวิตใครชีวิตมันไม่บังคับกันไม่ยุ่งกัน เออถ้าคิดว่าดีก็ทำต่อไปเหมือนเราเราคิดว่าเราเราทำแบบเนี้ยดีแล้วดีแล้วสะดวกเราเราสะดวกแบบนี้เออเราสะดวกแบบนี้ก็ทำต่อไป เขาสะดวกแบบไหนก็เรื่องของเขาไม่ยุ่งกันเออแค่นั้นแหละจบ ก็นั่นแหละระหว่างที่อยู่พัทยาเนี่ยก็ทำงานตลอดเด็กเสิร์ฟ ทำเด็กเสิร์ฟแล้วก็ ระหว่างที่ ก็คือทำงานวันละแปดชั่วโมงใช่ไหม หลังแปดชั่วโมงเนี่ย มีเวลาว่าง ก็ไปสอนภาษาภาษาไทย เออ ขยันไหม ขยันมาก ก็คือ คิดว่าค่าแรงวันละสามร้อยเนี่ย แล้วก็มีทิปด้วยข้าวฟรีสองมื้อเนี่ย คิดว่าเราสามเรามีความสามารถที่จะหาเงินได้มากขึ้น ก็เลยคิดจะหารายได้เสริม ก็เลยไปเจอประกาศ ประกาศจากเว็บไซต์นะ เว็บไซต์หางานพัทยานะ เขาประกาศมันจะมีต่างชาติคนหนึ่งชาวเยอรมันนะ เขาประกาศว่าเนี่ย ฉันต้องการรับสมัครครูสอนภาษาไทยจำนวนหนึ่งอัตรา มาสอนส่วนตัวที่คอนโดอะไรเงี้ย เราก็เราก็เลยสนใจ เราก็เลยโทรไปหาเขาบอกว่าเนี่ยฮัลโหลสวัสดีอะไรเงี้ย เราคุยกับเขาเป็นภาษาอังกฤษนะ เราถามว่าเธอรับสมัครครูสอนภาษาไทยใช่ไหม เออ เขาก็บอกว่าใช่ เธอสนใจเหรอ เราก็บอกใช่ ฉันสนใจ ฉัน ฉันทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟ แล้วทีเนี้ยฉันมีเวลาว่างตอนเช้า เออ ฉันทำงานวันละแปดชั่วโมง เราก็เล่าให้เขาฟังนะ เธอสนใจอยากรับฉันเป็นครูสอนภาษาไทยไหม เขาก็ถามว่าเธอพูดภาษาอังกฤษได้ใช่ไหม เราบอกใช่ ฉันพูดภาษาอังกฤษได้ ฉันคุยกับเธอรู้เรื่องอะไรเงี้ย เขาก็เลยโอเค งั้นมา มาลองสัมภาษณ์งานดู เขาเป็นคนแก่อายุเกษียณแล้ว เขาเป็นครู อ่า เขาเป็นครูที่ประเทศเยอรมัน เขาเป็นคนแก่ เขาอยู่ที่นั่นหลายปีแล้ว แล้วเขาซื้อคอนโดอยู่ที่นั่น เขาก็เกษียณแล้วไง เขาก็เลยย้ายมาอยู่ไทยถาวร จากที่ได้ไปสัมภาษณ์นะ เขาก็เล่าให้เราฟังแล้วเนี่ย ฉันอยากพูดภาษาไทยได้ แต่ว่าภาษาไทยอ่ะมันมันยาก เราก็เลยบอกว่า ภาษาเยอรมันน่ะยากที่สุด เออ เขาก็บอกเออใช่ภาษาเยอรมันก็ยาก ยากที่สุด เขาก็พยายามจะสอนภาษาเยอรมันให้เรานะ แต่มันยากอ่ะ เออ นั่นแหละ เขาบอกว่าภาษาไทยอ่ะยากยาก อืม ก็ไม่รู้เหมือนกัน สำหรับเราเราคิดว่าภาษาเยอรมันเนี่ยยากที่สุดแหละ เออ นั่นแหละเขาก็ให้เราไปอ่านหนังสือให้ฟัง ก็คืออ่านเป็นภาษาไทยอ่ะ เขาต้องการให้เราสอนเขาพูดสำเนียงไทยให้มันชัด เวลาเขาไปคุยกับคนนั้นคนไทยอ่ะเขาจะได้ฟังรู้เรื่อง แต่ปัญหาคือเขาพูดไม่ชัด เขาพูดไทยไม่ชัด เขาออกเสียงไม่ได้ เออ เขาบอกว่าภาษาไทยออกเสียงยากมาก เออ นั่นแหละ สรุปเขาตกลงรับเราเข้าทำงานนะ ทำงานวันละสองชั่วโมง สอนภาษาไทยอ่ะ ได้ห้าร้อยบาท เออ สองชั่วโมงได้ห้าร้อย เราก็เลยตกลงทำงาน แต่ฉันจะบอกเธอนะว่า สมมติอาทิตย์เนี้ย ฉันทำงาน อ่า บ่ายโมง ฉันทำงานบ่ายโมง ฉันก็จะตื่นแต่เช้ามาสอนเธอตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยไง แล้วถ้าเกิดวันไหนที่ ฉันฉันเปลี่ยนกะอะไรเงี้ย เข้าดึก เข้าบ่ายเข้าดึกอะไรเงี้ย ก็คือจะได้นัดกันมาสอนถูกไง เขาเห็นว่าเราขยันไง เขาก็เลยสอนเขาก็เลยจ้างเราไปสอน เขาบอกว่าโหขนาดเธอทำงานวันละแปดชั่วโมง เธอยังขยันยังยังจะอยากมาสอนภาษาฉันอีกเหรออะไรเงี้ย เขาเห็นว่าเราขยัน เออ เขาก็เลยรับเราเข้าทำงาน นั่นแหละโอ้ช่วงนั้นนะ รายได้ไม่ต่ำกว่าเดือนละสองหมื่นกว่า ต่อเดือนนะ เพราะว่าอะไร อืม ค่าแรง